นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ได้ อ่าสถานการณ์ก็ย่ำแย่ไปเรื่อยๆแล้วนะคะอ่าทีนี้ แจ๋มดได้ยังอยู่ที่สะพานรัตนโกสินทร์อ่า สองร้อยปีวัดเกาะนี่นะคะอ่าได้เอารถแมคโคร อ่ามา มาจับเอาขยะที่เขาอ่า ติดอยู่ตรงคอสะพานนะคะให้เอาออกเลยนะคะตอนนี้ได้รถขึ้นมา เนี่ยค่ะ ทางหน่วยงานเจ้าหน้าที่ แต่ละภาครัฐภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ นี่ค่ะปภ.ลำปาง แต่ละที่ต้องช่วยกันนะคะ ของนคร เทศบาลนครลำปางได้ช่วยกันนำแมคโครขึ้นมานะคะรถไถรถตักนะคะเพื่อที่ตักขยะที่เขาติดอยู่ตรงที่ คอสะพานที่ใต้สะพานนะคะ เพราะว่ามันมีไม้ใหญ่มากจะต้องมาเร่งเอาออกนะคะ นี่นะคะ นนค่ะพี่น้องดูมวลมวลน้ำนะคะดูขยะนะคะพัดเอาขยะมานะคะ เนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาพยายาม งัดกันออกตั้งแต่เช้าแล้วออกไม่ได้ก็ต้องเอารถขึ้นมานะคะ รถแบ็คโฮขึ้นมา รถไถนะคะขึ้นมาเพื่อตักขยะนี่นะคะพี่น้อง มีความรุนแรงนะคะ ไม่ไหวนะคะแรงคนนะคะตอนนี้ นี่แรงคนไม่ไหวจะต้องเอาเครื่องจักรคนขึ้นมานี่นะคะพี่น้อง ดูเลยค่ะ ต้องงัดกันขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกภาครัฐ ทุกส่วนเข้ามาช่วยเหลือกันแล้วนะคะพี่น้องณเวลานี้คือสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะ อืมข้ามสะพานข้ามวัดเกาะนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็มองไม่เห็นนะคะก็พยายามต้องเอาเศษขยะออกให้ได้ มันเป็น ไม้หรืออะไรสักอย่างท่อนใหญ่มากมาคาอยู่ใต้สะพานนะคะ มันมาคาอยู่นะคะ นี่คือการช่วยเหลือของ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มันเป็นตอไม้นะคะพี่น้อง มันเข้าไปยัดอยู่ตรงที่เนี่ยค่ะ ออกมา บ้างแล้วนะคะ ตอใหญ่มาก เจ้าหน้าที่เขาบอกนะใหญ่มากๆเลย มันไปคาอยู่ใต้สะพานเลยนะคะพี่น้อง อันความอันตรายก็จะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เพราะว่ามวลน้ำเขาก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะคะ นะ พยายามกันทุกเม็ดเลยนะคะตอนนี้ ลองอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ ต้องใช้เครื่องจักรในการทำงานแล้วนะคะพี่น้อง นี่การทำงานครั้งที่สองนะคะ ที่จะพยายาม งัดเอาไม้รู้สึกว่าบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะคะนี่เขายัดอยู่ตรงที่ใต้ เพราะมันเป็นท่อนซุงใหญ่มากค่ะ มันดึงออก หักต้องหักก่อนนะคะ นี่ค่ะ อ่าหักตัวนี้ออกไปก่อน แล้วมันก็ยังคาอยู่นั่นก็คือ อันนี้ที่อ่า เจ้าหน้าที่หน่วยงานพยายามเอาไม้นะคะไปงัด ปรากฏว่าข้างล่างมันเป็นซุงนะคะมันเป็นเขาบอกว่ามันมันเป็นลักษณะ เหมือนมือแล้วมันเข้าไปคาอยู่ ยังงัดออกไม่ได้นะคะ ต้องเร่งกับเวลานะคะการทำงานเพราะว่ามวลน้ำเติมมาเรื่อยๆนะคะ เอาละคะตอนนี้แจ๋มดขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก่อนนะคะ ก็ขอเอาแรงใจ ช่วยพ่อแม่พี่น้อง และก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่พยายามช่วยกันนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ